โอเคครับพี่ต้นอยากให้พูดถึงฟอร์มส่วนตัวของตัวเองหนะครับกับสองนัดที่ผ่านมาพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ ส่วนตัวผมก็ฟอร์มก็ผมคิดว่ามันก็ยังมีแบบเรื่องเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ผมยังต้องแก้ไขครับฟอร์มส่วนตัวแล้วก็ ก็ได้ดูเทปแต่ดูอะไรเงี้ยก็ โดยรวมก็ก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่า พวกเราทุกคนและรวมทั้งตัวผมอะสามารถทำได้ดีกว่านี้ครับผม
ครับผมตอนนี้บรรยากาศในทีมเป็นไงบ้างครับ
ที่ผ่านมาก็เหมือนสองเกมที่ผ่านมาก็ทุกทุกคนก็เหมือนลืมมันไปมองโฟกัสในเกมหน้า มองเกมที่เราจะเจอกับมาเลเซีย ว่าเราจะทำไงที่เราจะเก็บสามแต้มให้แฟนบอลชาวไทย ก็ทุกคนก็โฟกัสแล้วก็มีสมาธิกับเกมนี้มากๆครับ
ครับผมตอนนี้เป้าหมายของทีมชาติไทยครับมันก็เปลี่ยนไปแล้วครับจากรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกเป็นรอบคัดเลือกเอเชียนคัพครับตรงนี้พี่ต้นมองไงบ้างครับ
ก็ พวกเราทุกคนครับก็อยากจะเก็บชัยชนะในแมตช์สุดท้ายเพื่อขอบคุณแฟนบอลที่หนุนหลังพวกเรามาในสองเกมที่ผ่านมา ก็ ผมว่า ศักยภาพของพวกเราทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนจะสามารถเก็บสามแต้ม สุดท้ายนี้ฝากแฟนบอลชาวไทยให้ได้ครับ
เกมสุดท้ายที่พบกับมาเลเซียครับเราเคยบุกไปแพ้เขาที่บูกิตจาริลครับมาเลเซียชุดนั้นกับมาเลเซียที่เราจะเจอในอีกห้าวันข้างหน้ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็คิดว่าแน่นอนครับทุกทีมที่มาเล่นในรอบนี้ได้ก็มันเก่งทุกทีม แล้วก็ เขาก็มีบางตัวที่ผู้เล่นเปลี่ยนไป แล้วก็ บางตัวเราก็เคยเจอเขา ดังนั้นเราก็ต้องทำการบ้าน ก็มีสมาธิกับเกมนี้ให้มากที่สุด ก็ มันเป็นเกมสุดท้ายแล้วก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดแล้วเก็บสามแต้มให้ได้ครับ
ครับผมโค้ชนิชิโนะได้เน้นย้ำกับลูกทีมยังไงบ้างครับในก่อนที่จะเล่นกับมาเลเซียครับ
ก็วันนี้เหมือนกับว่า ตัวจริงเพิ่งได้กลับมาซ้อม ก็ผมคิดว่าโค้ชก็น่าจะใส่รายละเอียดใส่แท็กติกอะไรมากขึ้น แล้วก็เกมนี้เราได้พักนานก็ทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะแบบ fresh แล้วก็ฟิตสมบูรณ์เต็มที่ครับผม
ครับผมสุดท้ายอยากให้พี่ต้นฝากถึงแฟนบอลชาวไทยนะครับที่ส่งใจมาเชียร์ถึง ยู เอ อี
ก็ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ ก็สองแมตช์แรก อาจจะไม่ได้อย่างที่หวัง แต่ว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วที่พวกเราทุกคน เหลืออีกแมตช์เดียว ผมคิดว่าพวกเราทุกคนจะเก็บสามแต้มขอบคุณคนไทยทุกคน แล้วก็ ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงพวกเราทุกคนครับ จะทำเต็มที่ที่สุดเพื่อแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับผม
โอเคครับ สิบใบก็พอ
อ่า